สิมารีวิว สบายดีก่อนเนาะ สบายดีเพื่อนๆเนาะที่มักสนใจเครื่องเสียง และเสียงเพลงและเสียงดนตรีเนาะนี่คือกล่องแอมป์เนาะ ซื้อมาเพื่อหยังจุดประสงค์เพื่อประกอบแอมป์เนาะความมักส่วนตัวเนาะ หรือไผมัก ก็ มาเบิ่งนำกันเนาะไผบ่มักหรือบ่มักก็มาเบิ่ง คือกล่องแอมป์เนาะ 2U เด้อขนาด 2U 2U เลยความสูงนี่สูง หนามันนี่เอิ้น กล่อง 2U สูงเอิ้นเป็นนิ้ว2 3 นิ้ว ลึก ความลึก อันนี้ จากนั้นจากนี้มานี่12เนาะ12 นิ้ว กล่องราคาถูกบ่เน้นราคาแพงเพราะว่าเอามาประกอบ ทางหลังเนาะทางหลังสิประมาณนี้ทางหลังเนาะ สิบ่มี ตัวกันตัวพวก ทางหลังเนาะตัวแถบลำโพงเนาะสิบ่มีตัวกันตัวนี้ ตามราคานะกล่องทางหลังสิเป็นประมาณนี้เนาะ ทางพื้นสิเป็นประมาณนี้เนาะ เพิ่น ให้เบิ่งทางหน้าอีกเทื่อหนึ่ง ทางหน้าสิประมาณนี้ทางหน้าเนาะเป็นแบบนี้ ไฟตรงหน้าไฟตรงเนาะ อุปกรณ์ภายในจะมีพร้อม อุปกรณ์กล่องพร้อมอุปกรณ์เนาะรวม เบิดเลยก็1,000ราคา1,000เราจะมาแกะเบิ่งภายในมันเนาะสิว่าไร กล่องพร้อมอุปกรณ์นะกล่องนี้ก็ราคาประมาณ 1,000 บาทแล้วรวมส่งรวมอุปกรณ์นำเนาะ แกะ มีหยังเนาะ ใส่ถุงยางมาเลย นี่ กล่องพามากัน พาเป็นขอบนี่นะ โอ้ยสายไฟก็น้อยนะ สายไฟมันเส้นน้อยเลยเนาะ ได้เปลี่ยนใหม่ ເອົາກ່ອງກັບຫົວກັບຫາງ ເອົາ ໂອ້ ວຽນຫົວເນາະ ເປັນປັກສຽບກົມເນາະ. ສາຍປະມານນີ້ ສາຍນີ້ບໍ່ຖືກໃຈໜ້ອຍໜຶ່ງ ກໍຊິໄດ້ປ່ຽນໃໝ່ເນາະ ສາຍນີ້ປ່ຽນໃໝ່ ຕາມລາຄາ ຄືວ່າບໍ່ວ່າກັນ. ອະໄຫຼ່ ອຸປະກອນເນາະ ບໍ່ມີພັດລົມເດ້ ລົມນີ້ຫາຕ່າງຫາກ. ມີໄຟ VU ເນາະ ໄຟຕົງ ໄຟຕົງກ່ອນ. ໄຟ VU ຕົງບໍ ນຶກວ່າມັນຫາຍຕົວໜຶ່ງ ແລ້ວມັນບໍ່ຕົງເນາະ. ເບິ່ງອຸປະກອນເນາະ ແກະອຸປະກອນກ່ອນ ອຸປະກອນພາຍໃນເນາະ ແກັດ LR ເນາະ ສະວິດ ປິດເປີດ ກະບອກຟິວ ສາມກະບອກ ກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ ຊິປະມານນີ້ເນາະ ກ່ອງ ອຸປະກອນພາຍໃນມັນຊິມີປະມານ ລາຄາ1000 ກ່ອງວ່າຖືກສຸດເນາະ. ເອົາ ບໍ່ມີເງິນຊື້ຂອງແພງ ກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະ ຂອງກໍໄດ້. ກ່ອງ 2U ເລິກ ຄວາມເລິກຈາກນີ້ມານີ້ 12 ນິ້ວເນາະ ເລິກ 12 ນິ້ວ. ລາຄາກໍ1000 ລວມທັງສົ່ງທັງອຸປະກອນເນາະ ກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ. ຈົບຄລິບນີ້ແຫຼະ.